สวัสดีครับเอ็มออนทัวร์วิถีพอเพียงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเอ็มจะพาอัปเดตนะครับ แล้วก็พาชมนะครับ พาชมบรรยากาศ รอบๆสตูดิโอนะครับสตูดิโอของเอ็มออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะครับนี่เดี๋ยวเอ็มพาอัปเดตนะครับ พาอัปเดตบรรยากาศนะครับ รอบๆสตูดิโอนะครับของเอ็มออนทัวร์นั่นเองนะครับ นี่ครับตอนนี้รถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวก็กำลังทำการ เกี่ยวข้าวนะครับทำการเกี่ยวข้าวของเราอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อีกเจ้าหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับเรานี่ก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ยังไม่ได้เกี่ยว โอ้ดูบนภูเขาครับท่านผู้ชม มีฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็ท้องฟ้านะครับ สีสวยมากนะครับ สีสวยมากเลย นี่นะครับ เอ็มพาชมบรรยากาศ เป็นรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวคูโบต้านั่นเองนะครับ ก็เกี่ยวตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ครับพอดีเมื่อเช้าเอ็มโมขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อน้ำนะครับ ขุดบ่อน้ำไว้ใช้ เพิ่มนะครับ เพิ่มอีกบ่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตนะครับเผื่อ น้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งเราก็ จะได้มีน้ำนะครับ ไว้ใช้หลายๆบ่อนั่นเองนะครับ โอ้ยดูนกครับท่านผู้ชม นกเอี้ยงนะครับ นกเอี้ยงเยอะมาก เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆสตูดิโอของเรานั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่จะมาเที่ยวนะครับ ที่จะมาเที่ยวเมืองคองก็ ตอนนี้ก็เริ่มนะครับ ชาวบ้านก็เริ่มทยอยนะครับทำการ เก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ นี่ครับรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ เกี่ยวไวมากนะครับ เกี่ยวไวมากเลย ที่ตรงนี้ก็ประมาณ10 ไร่นะครับ เกี่ยวตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เนี่ยครับ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ เสียงเขานิ่มมากนะครับ เสียงเขานิ่มมากแล้วก็ แรงด้วยนะครับ แรงด้วยเกี่ยวไวมากนะครับ เกี่ยวไวมาก พอดีเขามี2 คันนะครับ อีกคันหนึ่งก็เกี่ยวอยู่ฝั่งนู่นนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับนู่นเกี่ยวอยู่ฝั่งนู่นนะครับ แล้วก็ แยกนะครับ แยกมาเกี่ยวของเรานะครับคันหนึ่ง เสียงนิ่มมากนะครับ เสียงนิ่มมาก เนี่ยครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ที่บ้านเมืองคองนะครับ ที่บ้านเมืองคองก็อย่างนี้นะครับ พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ ความหนาวเย็นนะครับ ก็เริ่มจะเข้ามาแทนที่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เดือนพฤศจิกานะครับ เดือนพฤศจิกา ต้นเดือนนะครับ วันนี้ก็วันที่2นะครับ วันที่2พฤศจิกา ก็ อากาศนะครับ อากาศก็เริ่มหนาวนะครับตอนคืนก็อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 13-14 องศานะครับ อากาศหนาวมากเมื่อกี้เอ็มอาบน้ำมาแล้ว เนี่ยครับ อาบน้ำแต่วันเลยนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวต้องต้มน้ำอาบอีกนะครับ อากาศหนาว เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ ข้าวน่าจะเต็มถังแล้วนะครับ ข้าวน่าจะเต็มถังเดี๋ยวพี่เขาก็จะต้องเอาข้าวนะครับ เอาข้าวมาปล่อยลงตรงโน้นนะครับ เพื่อที่จะตากแดดนะครับ ตากแดดให้แห้งก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเอ็มพาไปดู เจ้าคูโบต้านะครับ DC70G นะครับ รถเกี่ยวคูโบต้า โอ้แรงมากครับแรงมาก โอ้ซิ่งมากครับ <laughs> เต็นตะขาบนี่ก็เป็นยางนะครับ เป็นยาง เนี่ยครับเดี๋ยวพาไปดู ว่าเขาเอาข้าวลงยังไงนะครับ นี่ เนี่ยครับพอเกี่ยวไปได้สักพักหนึ่งก็ข้าวก็เต็มถังนะครับ เต็มถังตรงนี้นะครับ ถังใส่ข้าว พอเต็มแล้วเราก็ต้อง เอามานะครับ เอามา ปล่อยนะครับ มาปล่อยเพื่อที่จะตากไว้ก่อนนะครับ เกิดถ้าบ้านอยู่ไกลๆนะครับ เราก็ต้องจ้างนะครับ จ้างรถหกล้อรถอะไรนะครับ เพื่อที่จะ มาเอาข้าวนะครับ ไปตากที่บ้านต่อนะครับ อันนี้เราก็ตากในนาของเราเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยคูโบต้านะครับ DC70G นะครับ นี่ก็เป็นที่คาดนะครับ เป็นที่คาดของพ่อนะครับนี่ครับทำจากไม้นะครับทำจากไม้ เวลาเขาปล่อยข้าวกองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องใช้ไอ้คาดนี้นะครับ มาคาด เพื่อที่จะให้เขาโดนแดดนะครับ โดนแดดทั้งหมดนะครับ พอดีเมื่อเช้าเอ็มก็ขุดบ่อนะครับขุดบ่อเพิ่งเสร็จ ก็เลยไม่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าให้ชมนะครับนี่เดี๋ยวเอ็มพามาดูบ่อนะครับ โอ้ขุดตั้งแต่เช้าครับท่านผู้ชมขุดคนเดียว หอบเหมือนกันครับหอบเหมือนกัน นี่ครับ ลองลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ5 ลองนะครับ5 ลองนู่นครับน้ำนะครับ น้ำก็แค่ AOM นะครับ เนี่ยครับขุดเสร็จมิกกี้นี่เองนะครับสดๆร้อนๆครับพอขุดเสร็จก็อาบน้ำนะครับอาบน้ำแล้วก็หยิบกล้องนะครับหยิบกล้องเพื่อที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ บริเวณทุ่งนาของเรานะครับ เพื่อที่จะเอามาฝากนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ บรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะครับ ยามเย็นๆนะครับยามเย็นๆช่วงนี้ก็น่าจะ6 โมงแล้วเนี่ยเอ็มว่า เพราะว่าพระอาทิตย์ก็เริ่มลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านก็เริ่มนะครับก่อไฟนะครับ ทำกับข้าวนะครับ ทางด้านโน้นก็ควันนะครับควัน เริ่มมีควันนะครับ ของแต่ละบ้านนะครับ ก็เป็นควันที่ ก็นะครับก่อไฟเพื่อที่จะทำกับข้าวนั่นเอง เนี่ยครับพอเอาข้าวลงหมดก็เดี๋ยวพี่เขาก็จะไป ทำการเกี่ยวต่อนะครับ ไปทำการเกี่ยวต่อ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตากไว้ก่อนนะครับ ตากไว้ก่อนประมาณ2-3 แดดนะครับ เพราะว่าข้าวนะครับ ราคาถ้าเราขายตอนยังไม่แห้งเนี่ยก็ประมาณกิโลละ6 บาทนะครับ แต่ถ้าเราตากไว้นะครับ ตากไว้แล้วก็รอให้เขาแห้งเนี่ยประมาณ2 วันเราก็ จะได้กิโลละประมาณ10 กว่าบาทนะครับ ได้อีกเท่าตัว ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าก็ดูท้องฟ้าครึมๆมาอีกแล้วนะครับ ครับเห็นกรมอุตุบอกประมาณวันที่5วันที่6พฤศจิกายนนี้ก็พายุเข้าอีกแล้วนะครับ เราก็เลยต้อง ทำการนะครับ รีบเก็บเกี่ยวกันเลยนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวลดลงไม่ได้นะครับ ถ้าฝนตกหนักๆนี่ลดลงไม่ได้เลยนะครับ ดูครับไปแล้วครับ โอ้ แรงมากนะครับแรงมาก แล้วก็เสียงเครื่องนี่นิ่มนะครับ นิ่มเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิต <laughs> ที่ทุ่งนานะครับ บริเวณรอบๆสตูดิโอของเอ็มออนทัวร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเอ็มก็ขออนุญาตนะไปช่วยแม่ทำกับข้าวก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ